ไม่ต้องใช้หัวพ่นยาแบบเก่าอีกต่อไปการพ่นยาช้าและผลลัพธ์ไม่ดีนี่คือหัวพ่นยาที่สามารถพ่นได้ไกลถึง6-7เมตรและสามารถพ่นหมอกได้ไกลถึง3-4เมตรหัวพ่นสามารถปรับขนาดหมอกได้ผลลัพธ์การพ่นหมอกดีมากแรงกระแทกแรงพ่นต้นไม้และไรนาได้ทั่วถึงและหมดจดสามารถต่อเข้ากับเครื่องพ่นยาที่บ้านคุณได้ทันทีการผลิตแข็งแรงพ่นออกมาได้สม่ำเสมอช่วยประหยัดยาพ่น การพ่นต้นไม้และการพ่นพืชผลต่างๆสามารถทำงานได้สองวันในหนึ่งวันวันนี้ขายตรงจากโรงงานไม่มีพ่อค้าคนกลางรีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อตรวจสอบรายละเอียดและสั่งซื้อปัจจุบันเครื่องพ่นยาที่มีในตลาดส่วนใหญ่เป็นเครื่องพ่นยาชนิดไฟฟ้าหัวใจสำคัญอยู่ที่การเลือกหัวพ่นหัวพ่นมีทั้งแบบพลาสติกและโลหะคุณจะพบว่าเมื่อพ่นยาหัวพ่นพลาสติกจะพ่นเป็นมงกลมตรงกลางไม่มีน้ำยาหัวพ่นโลหะจะพ่นน้ำยาออกมาอย่างสม่ำเสมอและละเอียดมาก ทำไมชาวกเกษตรกรถึงแย่งกันซื้อผลิตภัณฑ์นี้เกษตรกรที่ทำการพบปลูกมานานได้ค้นพบเหตุผลแล้วหัวพ่นนี้ผลิตอย่างละเอียดไม่เพียงแต่ทนทานต่อการสึกกร่อนและเสนิมยังทนทานใช้งานได้นานและพ่นน้ำได้อย่างสมบเสมอและตรงจุดผลลัพธ์การพ่นเหมือนหมอกช่วยประหยัดยาพ่านและไม่ทำลายต้นกล้าไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำต้นไม้บนระเบียงหรือสวนการพ่นยาบนไร่นาผลไม้หรือพื้นที่กว้างสามารถทำได้อย่างง่ายดายตอนนี้ส่งตรงจากโรงง,งานท่วประเทศ คลิกเพื่อดูรายละเอียดและสั่งซื้อปกติการพ่นยาหรือกำจัดวัชพืชในไร่นาช้าใช้เวลานานครึ่งวันเพราะคุณยังไม่ได้ใช้หัวพ่นหมอกที่มีปริมาณน้ำมากช่วยแก้ปัญหาการพ่นยาที่ลำบากไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใหญ่หรือเล็กสามารถปรับปริมาณการพ่นน้ำตามขนาดต่างๆได้การพ่นยาจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปเพื่อน,เพ,อนเพื่อนที่มีไร่นามาดูหัวพ่นหมอกนี้มีหลายรูให้เลือกขนาดหมอกสามารถปรับได้ใช้ร่วมกับปั๊มน้ำหรือเครื่องพ่นหมอกที่บ้านเรา สามารถเพิ่มแรงดันได้พ่นออกมาได้สม่ำเสมอสามารถใช้ในไร่นาโรงงานส่วนผลไม้หมอกที่พ่นออกมาละเอียดมากไม่เพียงแต่ประหยัดน้ำและยาแต่ยังไม่ทําลายพืชผลครอบคลุมพื้นที่กว้างสามารถรดน้ำหลายไร่ในคราวเดียวตอนนี้ขายตรงจากโรงงานไม่มีพ่อค้าคนกลางหากคุณต้องการคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเลือกซื้อ